เอานักเรียน สั่งเลย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนักเรียน ผมนะครับ เพิ่งเจอสัปดาห์ที่สามอาจจะจำชื่อไม่ได้ผมนะครับชื่อครูรณกรสามสีนะครับ นี้ วันนี้คาบนี้นะครับเราจะมาเรียนกันนอกสถานที่นักเรียน ก็คือพวกคุณเรียนในห้องแอร์มันสบายเกินไปวันนี้ผมพามานอกสถานที่มั่งอ่ะ สัปดาห์นี้นะครับที่ผมบอกกันไว้นะครับผมจะมาสอนนะครับ ปิงกีฬาปิงปองเหมือนเดิมนี่แหละจะมาสอนทักษะนะครับวันนี้เดาะด้วยหน้ามือและหลังมือนะครับผม เพราะสัปดาห์ที่แล้วผมไม่อยู่สัปดาห์แรก ผมให้อาจารย์มาสอนแทนอาจจะไม่ได้เรื่อง อ่ะมา ห้องนี้ห้อง ห้อง สามใช่ไหมครับ โอเคงั้นผมขอเช็คชื่อก่อนนะครับ รัตติ
มาครับ
ณัฐนนท์
มาครับ
สรวิทย์
มาครับ
พูดเสียงดังๆหน่อยนักเรียนผมไม่ค่อยได้ยิน
ครับมาครับ
เอกราช
มาครับ
อะไรเนี่ย ทิติศักดิ์
มา
นิติธาดา
นิธิธาราไม่มาครับ
โอเค พานุพักษ์
มาครับ
อนันต์
มาครับ
ทิติวุฒิ
มาครับ
วรวุฒิ
มาครับ
โอเคห้องนี้ก็ขาดนิติธาดาคนเดียวนะเพื่อนได้ฝากลาหรือเปล่าครับ
ไม่รู้ครับไม่ทราบครับ
อ่าโอเค ก่อนอื่นห้องนี้วันนี้มา อ่ะยี่สิบคนพอดี วันนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะให้อบอุ่นร่างกายก่อนก่อนเริ่มเข้าการเรียนอ่ะยี่สิบคนให้นักเรียนเข้าแถวตอนลึกนะครับ แถวละห้าคนสี่แถวครับอ่ะปฏิบัติเลย อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับก่อนเรียนการเรียนการสอนนะครับผมจะให้นักเรียน ทำท่า warm warm ก่อนนะครับผมเพื่อเป็นการ อบอุ่นร่างกายก่อนเรียนนะครับเพราะ อาจจะเกิดการบาดเจ็บได้ก่อนเรียน มีใครไหมครับที่มีอาการอาการปวดหรือว่า เป็นหอบเป็นหืดอะไรไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเกิดการอันตรายครับ โอเค ไม่มีใครเป็นหอบไปนะครับ ต่อไปนะครับอาจารย์จะมาทำท่ากายบริหารให้ดูแล้วเดี๋ยวผมจะนำเองนะครับสัปดาห์นี้ หรือเรียกว่า เดี๋ยวผมจะนำเองแหละ ไม่ต้องใครมานำให้นักเรียนนะครับที่ต่อแถวว่า อ้าขาสองสองช่วงแขนอ้าแขนสองช่วงแขนเร็ว เดี๋ยวจะทำกันสบายๆหน่อยไม่ต้องมาเบียดกันอีก ไป อย่าช้าอย่าช้า โอเคตอนนี้แล้วยืนให้ตรงๆนะครับ ท่าแรกนะครับที่ผมจะมานำการบริหารท่าแรกจะเป็นท่ากระโดดตบนะครับ ทำให้พร้อมกันนะครับนับเสียงดังๆถ้าทำให้พร้อมเดี๋ยวผมให้เริ่มใหม่หมดเลยเดี๋ยว โอเคผมขอตั้งยาตั้งก่อน นะครับ ท่าแรกนะครับกระโดดตบ ทำพร้อมผมนะครับนับเสียงดังๆยี่สิบครั้งนะครับเดี๋ยวผมสาธิตก่อน กระโดดขึ้น หนึ่งนะครับไม่ใช่แบบนี้แล้วเป็นหนึ่งนะครับไม่เอานะครับผมอ่า ต้องครบมาหนึ่งทำพร้อมกันนะครับช้าๆนะครับไม่ต้องรีบ อ้าวเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่อ้าวผมบอกแล้วทำพร้อมๆกัน เริ่มใหม่สิบครั้งเลยโดดตบอะเอาพร้อมๆกันดิ เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะโอเคพักก่อนสิบห้าวินาทีผมจับเวลาเองเดี๋ยว แบบนี้นะครับสะบัดมือไปสะบัดมือเลยครับเดี๋ยวจะเริ่มท่าต่อไปนะครับ อ่ะ ท่าที่สองนะครับ จะเป็นการ กระโดดนะครับแต่ละขานะครับแตะกับเข่านะครับผม สลับสองข้างนะครับหนึ่งครั้งนะครับผมจะทำทั้งหมด สิบห้าครั้งนะครับถ้าทำไม่พร้อมกันในนี้นะผมเริ่มใหม่สิบห้าครั้งเต็มนะครับผม โอเค ผมจะหันข้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ โอเค พักสิบห้าวินาทีเหมือนเดิมผมจับเวลาไว้ เหมือนเดิมนะครับขยับร่างกายเรื่อยๆ ท่าต่อไปนะครับ ครบแล้วสิบห้าวินาที ให้นักเรียนนะครับ กางขานะครับบริเวณช่วงหัวไหล่นะครับ แบบผมนะครับ เอามือนะครับเท้าสะเอวนะครับ ให้ทำการบิดนะครับแบบนี้นะครับ ปึ๊บ เท่ากับหนึ่งครั้งนะครับผมทำทั้งหมดยี่สิบครั้งนะครับ อ่าตามครูเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอาเก่งมากเรียนทำพร้อมกัน เหลืออีกหนึ่งท่านักเรียนขอท่าหนึ่ง อ่าผมจะพักยี่สิบวินาทีท่านี้เหนื่อยหน่อยโอเค ผมจะไปนะครับยืดไปเรื่อย จบที่แต่อย่าคุยกันนะครับห้ามคุยกันนะครับเงียบๆก่อนนะครับ เฮ้ยผมบอกอย่าเล่นกัน ยืนนิ่งๆ อามา ครบยี่สิบครั้งแล้วเอ้ยยี่สิบนาทีขอโทษนักเรียน ต่อไปนะครับจะเป็นกระโดด เตะเตะขาสลับนะครับโดยให้นักเรียนนะครับ นำมือนะครับมาไว้ระหว่างสะโพกนะครับเหนือก้นนักเรียนนั่นแหละ ให้โดดเตะสลับนะครับ ผมไม่นับเป็นครั้งนะครับผมนับเป็นวินาทีครับผม ยี่สิบวินาทีนะครับ ทำให้พร้อมกันและอย่าเล่นกันด้วยนะครับถ้าเล่นผมทำใหม่นะครับ อ่าเริ่มตามผมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หก สิบเจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่ะพอนักเรียน นั่งพักก่อนแป๊บหนึ่งมันเหนื่อยท่านี้ อาจารย์ก็เหนื่อยเหมือนกันนะผม ใครพกน้ำมานะครับหยิบไปกินได้นะครับแต่อย่าลุกเสียงดังนะครับผม ผมให้เวลาสามสิบวินาที เอา ไม่ต้องจิบเยอะนะครับเดี๋ยวผมขอยืดอีกนิดนึง เอาโอเค ได้ ทีนี้นะครับ กีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับเดี๋ยวปิงปองนะครับ เวลาเล่นเนี่ยมันจะมีอาการเราต้องใช้ข้อมือเยอะนะครับ หรือที่เรียกว่าโฟ forearm ครับต้องใช้เยอะผมเป็นนักเรียนนะครับทำการยืดข้อมือนิดนึง เพื่อเดี๋ยวจะไม่เกิดการบาดเจ็บของนักเรียนในที่ต่อไป อ่ะ ยืดตามผมนะครับ ให้นักเรียนนะครับยืนนะครับ ขานะครับให้ตรงกับหัวไหล่นะครับ ยืดมือออกแบบนี้ นับหนึ่งถึงยี่สิบครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบขออีกท่านักเรียน ทำตามอาจารย์นะข้างละสิบวินาทีทำสองข้างนะเอา หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ด แปด เก้าสิบอ่ะสลับข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาโอเค ระหว่างนี้นั่งพักกันให้เป็นระเบียบเดี๋ยวอาจารย์มาหยิบอุปกรณ์แป๊บนึงเดี๋ยว อันนี้นะครับ คืออุปกรณ์ที่อาจารย์แนะนัดแนะไว้แล้วนะครับว่านักเรียนต้องเอามานะครับมาที่ที่แล้ว ไม้ปิงปองและลูกปิงปองนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะมาอธิบายไม้ปิงปองก่อน ไม้ปิงปองอ่ะจะมีอยู่สองด้านนักเรียน ด้านหนึ่งอ่ะจะเป็นสีดำ เขาเอาไว้จับในลักษณะของแบ็คแฮนด์กัน อีกด้านหนึ่งอาจจะเป็นสีแดงเขานั้นอ่ะ เขาจะจับกันลักษณะโฟร์แฮนด์กันนะครับ ต่อไปลูกต่อ ลูกปิงปองนะครับที่นิยมใช้นะครับ จะส่วนมากที่ผมเห็นนะครับจะใช้กันอยู่สองสีอ่ะเดี๋ยวผมยกเอาให้ดูเดี๋ยว จะมีสีเหลืองกับสีขาวนะครับที่นิยมใช้กัน อ่า ก่อนแรกเริ่มแรกครับผมจะมาสอนให้นักเรียนเข้าแถวเหมือนเดิมนะครับ หุบแถวกันมานะครับให้เป็นแถวตอนลึกนะครับแต่ไม่ต้องกางแขนนะครับกางหนึ่งแขนพอ อ่ะ วิธีการจับไม้นะครับ แบบโฟร์แฮนด์นะครับ นี่เป็นไม้นะครับ ให้นักเรียนนะครับกำมือแบบนี้ จับเข้าตรงนี้ ลักษณะนี้นะครับคือการจับแบบโฟร์แฮนด์นะครับนักเรียน ต่อไปนะครับแบ็คแฮนด์นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ นักเรียนนะครับ คว่ำมือนะครับ ให้อยู่ลักษณะนี้ เวลาตบแบบนี้อ่า แต่ นี่นะครับ เรามาเรียนทักษะการเดาะกันนะครับผมไม่ได้การตบ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับการเดาะเป็นยังไง ก่อนเลยนะครับก่อนเราจะเดาะนะครับผมขอให้นักเรียนนะครับ เอาลูกปิงปองนะครับมาโยนแบบนี้นะจับ อ่า สักสิบลูกก่อนนะครับสิบทีไม่สิบลูกพูดผิด ให้เกิดความคุ้นเคยนะครับเพราะไม่งั้นมันจะยาก อ่า โยนจับไปนะครับ โยนจับไปสิบลูกโอเค ก็ไม่ยากนะครับต่อไปจะมาเดาะกันแบบ โฟร์แฮนด์ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู สิบห้าลูกสิบลูกพออะ ทำให้นักเรียนดูนะครับว่าเดาะยังไงนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะสังเกตนะครับ ไม่ต้องห่างจากตัวบ้างนะครับ ประมาณแค่ระหว่างนี้กับตัวบ้างนะครับ จับลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการ drop แบบแบ็คแฮนด์นะครับ สิบทีเหมือนกันครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่า นี่นะครับ ผมก็สาธิตให้ทุกคนทุกคนดูนะครับ ทุกคนก็ไปหยิบอุปกรณ์ แล้วก็มาทำ ตามที่ผมสอนเลย เดี๋ยวผมจะเดินดูเป็นรายบุคคล อ่ะ โอเค